ทุกคนย่อมต้องการความสุขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกายหรือว่าความสุขทางใจ แต่สำหรับบางคนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าความสุขของตนเองคืออะไร ความสุขของคุณนั้นอาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน จะช่วยให้สุขภาพจิตใจของคุณนั้นแข็งแรงและไม่รู้สึกโดดเดี่ยว การมีคนรอบข้างมากมาย การไม่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและเงียบเหงา เป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้สมองของคุณนั้นทำงานได้อย่างปกติและไม่คิดสั้น จะทำให้คุณภาพของชีวิตนั้นดีขึ้นและมีความสุข แต่คุณภาพของชีวิตในปัจจุบันนั้นไม่เหมือนกัน บางคนนั้นอาจเจอเรื่องราวมากมายในชีวิตที่ทำให้คุณภาพของชีวิตต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและเงียบเหงา ถ้าเราสามารถรับมือกับสถานการณ์กดดันนั้นได้ ถ้าเรามองโลกในแง่บวก ถ้าเรารับมือกับมัน จะทำให้เรามีพลังมากพอที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้น เราก็ควรจะมีความกล้าที่จะมีความสุขค่ะ ซึ่งมันจะทำให้คุณภาพของชีวิตนั้นมีความสุขกับสิ่งที่เราต้องเผชิญ ความเครียดนั้นอาจส่งผลต่อความสุขของเรา ดังนั้นเราควรเปลี่ยนมุมมองต่อความเครียดใหม่ เราต้องเชื่อว่าร่างกายเราถูกสร้างมาและวิวัฒนาการเพื่อให้รองรับกับสถานการณ์ที่กดดัน ทำให้เราเข้าสังคม เข้าหาคนอื่นเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเยียวยาจิตใจของกันและกัน และคุณจะได้รับรู้ความสุขนั้นคืออะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ